สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่3นะครับดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนนี้ครับเป็นช่วงที่ชาววันเสาร์ที่ดูเหมือนว่าการเงินเราจะมีความติดขัดอยู่สักหน่อยแต่เรามีตัวช่วยเข้ามาอยู่เสมอนะครับบางท่านจะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือของบางท่านอาจจะเป็นคนรักหรือของบางท่านอาจจะเป็นเงินตกเบิกเงินตกค้างที่เข้ามาในจังหวะนี้พอดี งานช่วงนี้ของเราค่อนข้างมากมายครับทำเอาเรานั้นหาเวลาส่วนตัวหรือเวลาจะพักผ่อนหรือเวลาจะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆไม่ค่อยง่ายนะครับยังดีที่ช่วงนี้เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีให้ความช่วยเหลือเรื่องงานได้ดีสำหรับท่านที่ทำงานอิสระครับ คู่ธุรกิจของท่านก็ให้ความช่วยเหลือท่านดีเช่นกันครับเรื่องของความรักครับคนมีคู่รู้สึกผิดหวังในตัวคนรักหรือบางท่านอาจจะรู้สึกอกหักด้วยซ้ำไปนะครับคนที่กำลังคบหากันอยู่ครับมีความหวานซึ้งและใกล้จะมีข่าวดีร่วมกันแล้วนะสุขภาพครับระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับสายตาความดันแล้วก็ความเครียดด้วยนะ สีมงคลคือสีม่วงและก็สีชมพูครับการทำบุญเสริมดวงคือสักการะบูชาพระแก้วมรกตรัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่9นะครับ